พาผู้ชมไปดูคลิปไวรัลคลิปหนึ่งครับที่ต้องบอกว่าถูกส่งต่อในโลกออนไลน์เยอะมากๆเป็นคลิปจากประเทศมาเลเซียเมื่อทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับนี่ฮะดูภาพไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เขาทำลายเครื่องขุดบิตคอยน์นะฮะนี่ฮะโอ้โห ถูกส่งต่อในโลกออนไลน์เยอะมากๆครับผู้ชมครับนะฮะเพราะหลายคนบอกว่าจริงๆแล้วจังหวะนี้มันเป็นจังหวะที่ทำตังนะเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมเขาถึงต้องเอารถเนี่ยมาบดเครื่องบิตคอยน์ไม่เหลือซากเลยนะฮะเอามาดูกันเลยนะครับ เนี่ยฮะภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณตอนนี้เนี่ยนะครับ คือภาพที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมาเลเซียเขาใช้รถบดถนนเนี่ยนะฮะทำลายเครื่องขุดบิตคอยน์จำนวนทั้งหมด หนึ่งพันหกสิบเก้า เครื่อง แล้วก็ถูกนำมาตั้งเรียงเอาไว้ที่จอดรถสถานีตำรวจในเมืองมีรีทางตะวันออกเฉียงเหนือของรัฐสารวักของประเทศมาเลเซีย ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในปฏิบัติการปราบปรามคริปโตเคอเรนซีสกุลเงินดิจิทัลของฝ่ายบังคับใช้กฎหมายเมืองมีรีแล้วก็บริษัทซาราวักเอเนจีผู้ให้บริการไฟฟ้าในมาเลเซียด้วยนะครับ ทางด้านของคุณฮาเคมานฮาวารีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจมาเลเซียเนี่ยเขาอธิบายอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าการปราบปรามสกุลเงินดิจิทัลรอบนี้เนี่ยเกิดจากหลังจากที่บริษัทซาราวักเอเนจีแจ้งความว่าถูกคนงานเหมืองเนี่ยนะฮะขโมยไฟฟ้าจากสายไฟมูลค่าสองล้านเหรียญสหรัฐโอ้โหหกสิบกว่าล้านบาทก็เอาตรงนี้ไปขุดบิตคอยน์ว่างั้นเถอะนะครับในขณะที่ดายักเดลี่สำนักข่าวท้องถิ่นของมาเลเซียนั้นก็บอกว่าเครื่องขุดบิตคอยน์จำนวน หนึ่งพันหกสิบเก้า เครื่องเนี่ยนะฮะมูลค่าอยู่ที่ ห้าจุดสาม ล้านริงกิต ก็ถูกยึดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนเมษายนที่ผ่านมาที่เมืองมีรีเรื่องแดงเลยล่ะครับนะฮะทางด้านของตำรวจมาเลเซียก็เลือกที่จะบดทำลายอุปกรณ์ขุดบิตคอยน์ตามคำสั่งศาลต่างจากประเทศอื่นๆนะครับเช่นจีนซึ่งก็มีรายงานนะครับว่าถ้าเจอแบบนี้เนี่ยให้จัดการประมูลเครื่องขุดคริปโตแทนนะครับก็ทำตังอีกรูปแบบหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ไม่น่าจะได้แล้วนะครับเพราะว่าทางรัฐบาลจีนเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้นะครับก็ให้มีการปิดเหมืองบิตคอยน์กันไปนะครับซึ่งถึงแม้ว่าการขุดคริปโตเคอเรนซีสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ผิดกฎหมายในมาเลเซียนะแต่ว่ามาเลเซียเองก็มีกฎหมายที่เข้มงวดเกี่ยวกับการใช้พลังงานก็เป็นไปตามมาตรา สามสิบเจ็ด ของพระราชบัญญัติการไฟฟ้าของมาเลเซียที่ออกมาระบุนะครับว่าผู้ที่เปลี่ยนหรือทำลายสายไฟเนี่ยต้องจ่ายค่าปรับสูงถึง หนึ่งแสน ริงกิตมาเลเซียแล้วก็จำคุก ห้า ปีด้วยกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก ครับอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับเพราะว่าเรามีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบมาฝากทุกท่านกันครับส่วนท่านไหนที่ไม่อยากพลาดรายการแบบสดๆง่ายมากครับเข้าไปที่ Facebook ที่มีชื่อว่า TNN Live หรือว่าช่องทางอื่นๆช่องทางไหนก็ได้ที่ท่านสะดวกนะครับง่ายมากครับไปกดลิงก์ที่ใต้วิดีโอนี้ครับ